เฮ้ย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 
เออ
ไป
เอาแล้ว
ไม่มีอะไรแน่นอน
เอ้ยมียังยังเอาไปเอ้ยโอ้ย
ไม่มีอะไรแน่นอน เออเออเออกินเฮา ไปเฮา
โอ้ยไปไหนน่ะเอาเอา
ไปเฮา ไปเฮา
โอ้
ไปเฮา
เอากินสองรถ
ไปเฮาไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได
เอายางใส่โนบาทนี่มีหมอง
้
เอา
ยาง
อย่าไปได้หน่อยนะ
เอาพี่แล้วพี่แล้ว
สอง
เอ
เอ้้ยป๊อบมว
ไล่กินสองขึ้นไล่กินสองขึ้นเออ
ย ป๊อบป๊อบป๊อบค่อยมาให้
เออ
ค่อยมาให้กินอ่ะ
มาให้อย่างไร
บ่อยกิน
ว่าอย่างไร
กิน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 
ไม่ให้กินเขาไม่ให้กินอ่ะ
กินเฮ้
เออ
ไปให้ไปให้โอ้ไม่มีปัญหา
ย ไม่มีปัญหาอะไรจะไปไหน
เข้าไปนี่เข้าไปนี่ จบ
ยางมานี่แล้วมันจะได้คนละตัวเออ
จบ จบจบ
เอาออกไปล่ะ
จบจบจบ
อ่า
จ บจบคือจบ
จบจบจบ
เจอ
จบคือจบบักเสียมคือบักเสียม
จบ อ่า
เอา
เออเสียม
อ่า
เอา
เออไม่ต้องซีเรียสนะนะ
เออ
เอา
มานะ
ก็เห็นนั่นสัน
มานั่นมาเราบ้างไปนี่
ยังล่ะ
ไหน
เอา
ย่างไรวะทีนี้
ยัง
เอาเห็นสันตาเจ้าย่างเนี่ย
ย่างไรวะ
เฮ้ยยางคอยมามั้ง
เออย่างไรวะทีนี้
เอ
แม่นบ่
เอา
เอา
ล้วนเลยวะ
ล้วน
เอ
ล้วนเลยล้วนเลย
ว่า
แม่น้
ย
อย่าง
บ่เจ้าอยู่นี่ไหม
เอามานี่เลย
เออก็ไม่นี่เอา
เจ้าบ่กินเขาเองเนาะ
เออ
ว่าเมียนว่าเหลี่ยมเรา
เออบ่กินเขาเองเนาะ
เขาไม่ได้กินที่ล่ะ
เออ
โอ้ยคนยาง
เนี่ยเอา
เอาเนี่ย
จอยกินบ่ขาเจ้าตัวตัวนี้
ตากับคุณแล้วตัวนั่น
ใส่เขาอยู่นี่เนาะ
นี่คนมานี่แม่
เออเขากระตาเขาก็เดิน
เขาไม่ได้เต้นนี่ล่ะ
เอาคนมา
กระตาเจ้า
เออ
นี่แม่
เขาเต้นก่อนนี่ถูก
เดี๋ยวข่อยมานี่วุฒิเจ้าจะกินข่อยยังเอา
เออเออเป็นไรเนาะเออ
เอา
ไอ้
เออเอาเอา
โอ้ของเราแล้ว
อย่า
เอาเออเอาทีละ
กิน
เอา
เข้า
ไป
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 โอ้เหลี่ยมหมุนสั่งเหลี่ยม
ไป
เออหมาก
ไม่เสียว่ะ
ไปกิน
สามเหลี่ยมเจอสี่เหลี่ยม
ไป
บาด
เข้าไปอ่ะ
ไปไป
หน่วย
ไป
เจอเหลี่ยมสุดยอดแล้วต่างคนต่างเหลี่ยมนี่แน่นอนในดีว่ะ
เออ
ยังว่าเหลี่ยมเมีย
เออ
เออ
เดินแปะตาเขาแล้ว
เออ
เออ
ยังบาดนี่ยังมาได้ใส่
ไม่เอาไม่กินบ่ไม่
กูกันนะ
ไม่เนี่ย
เออ
มาใส่กับมาโลดกินข้อเดี๋ยวเก่าแล้ว จับกินอีกลงมานี่นี่
ไม่บ่
อ่าอ่าไปใช้หรอก
เขากินสอง
เออ
เห็นบ่เขากินสองบ่
กิน
เออ
กินโลด
เออเออเออ
กินเจ้าเขาสิกินเจ้า
หนี
หนี
เอ้า
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เออเอาแล้ว
ไปมา ไม่มีอะไรแน่นอน
เอ้ยมียังยังเอาไปเอ้ยโอ้ย
ไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีอะไรแน่นอน
อ่า
ไม่มีอะไรแน่นอน
อ่า
ไม่มีอะไรแน่นอนครับ
อ้าว
เออ
เป็นไง
เออไม่มีอะไรแน่นอน
เอ้ ย
ไปไป
เก้าอี้แช่บอมแก
กิน
กินไม่กิน
โอ้ยจะคือวันนั้นวะ
เอาจะเสียเก้าอี้บ่มือเนี่ยเอา
โฮ โฮโฮไป
เออ
ไป
โอ้ยบางหันท้าบางหันบ่ได้เบิ่งเลยว่าท้ายพี่ตั้งว่า
ไป ไป
สะเดือสะเดือขึ้นไหมนะ
เฮ้ย
โอ้กินสอง
กินสอง
อ่า
เฮ้ยกินสอง เขากินบ้าง
ถามไป
ไปเนี่ย
ตายฟรีมีแต่ตายฟรีฐานเดียว
อย่าเขาเขากินบ่ กินพี่เลยเนาะ
เฮ้ยบอกตา
ไปสองสองบ่ซีเรียสกินตัวนี้ก่อน
สองสายสองสาย
กินนี่ก่อน กินสองพี่ เฮ้ยกินตัวทีละตัว กินทีละตัว
หักขา
โอ้
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ย
โอ้
ยอมเบียร์ว่าบาทเนี่ย
โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
หักขาบอก
โอ้
ไม่ได้แบบเอ็ดบาปแล้วเดี๋ยวว่า
โห โอ้ โห
ถอยออกมาฮอตเอาฮอตออกก่อน
โอ้ออกมา ออกมา
เออ
ออกมาออกมาไป
จะไปไหนรอด
ไปฮอด
ไม่หอดสิ
กินสอง
ไปเยี่ยมน้อง
ไปเฮา
มึงจะจากกูสิ
ไปเฮาไป
ตามมาพี่
เอาครับ
ไป
กินตามโอ
สาม้ทีละสามใจไอ้ทองคอยกินพุ่นน่ะ
ยเกือบแล้ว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 
เฮ้ย
เอาเขาสู้เขาด่าคุณนะฮอดอ่ะ
มาพี่ฮอตเออ
มาหนีเหรอ
เฮ็ดแม่เฮ็ดแม่
มาทาง
บ่ได้
เอ้ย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 
เออไปหัดแล้วกันแล้วเลยตัวแรก
เขาก็ปล่อยตัวเนาะเขาก็ปล่อยตัวเนาะ
ตา ยปุ๊บ
เออเออเออ
แม่เต้นระบาดนี่
เออไอ้ก็เบิ้งในเก้าอี้หยังเก้าอี้หยังเก้าอี้หยัง
ไม่เนี่ย
เก้าอี้หยังวะ
เสมอบ่ทั้งสองกัน
ไม่ได้เสมอเสมอมากินเขาครับ
เออ
เอ
เออ
อ
เสมอมากินเขาครับ
เอาทีละเอาทีละเอา
โอ้ยพ่อพ่อพ่อตาย
คือบ่
โอ้ขนาดนักขาแล้วเพยเสยไม่น้องปาดโอ้
เออขาแพ้เนาะ